เราอย่าเอาโซเชียลมาวัดมาตรฐานชีวิตของเราจริง เจ๊บอกงี้ทุกวันนี้ในโซเชียลอ่ะ มันมีหลายประเภทเนาะมันอยู่ที่เราว่าเราชอบแบบไหนเราเลือกได้หน้า new feed เราอะ เราสามารถกดซ่อนได้สามารถกดปิดกด unfollow ได้หรือแม้แต่กด hide ได้เลยกด ไม่สนใจอะเขาเรียกอะไร not interest ในสิ่งนี้ยังได้เลยเพราะนั้นแกเลือกได้ เจ๊จะ ส่วนตัวนะอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่เขาทำแบบนี้เขาผิดหรืออะไรนะ แต่เจ๊จะรู้สึกว่าเราไม่เป็นซึ่งเราไม่เป็นก็ไม่ได้แปลว่าเราถูกเขาเป็นก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะแต่ว่าบางครั้งการอวดอะไรก็ตาม ลงไปในโซเชียลเนี่ย เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เข้ามา คอมเมนต์คนที่เข้ามากดไลค์กด love กดหัวเราะกดแคร์ เขาคิดยังไงกับเราในชีวิตจริงบางคนโพสต์เงินสูงเป็นตั้งเนี้ย บางคนโพสต์กับพวงมาลัยรถกับนาฬิกา ถือกาแฟแก้วหนึ่งบางคนโพสต์กับโฉนดที่ดินบางคนโพสต์กับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นความสุขของเขาไง แต่เราอะเลือกได้ว่าเราโอเคหรือเปล่ากับสิ่งนี้เพราะนั้นอะอย่าไปยึดติดกับเรื่องนี้ เจ๊ว่ามันมีให้เห็นเยอะแล้วเห็นปะ หลายคนน่ะที่ก่อนหน้านี้โอ้โหมาดดีถ่ายรูปกับซุปเปอร์คาร์สุดท้ายตอนนี้เป็นไง ติดคุกติดตารางฉ้อโกงคนอื่นเขาโกงกิน บางคนถ่ายรูปกับโฉนดที่ดินเยอะๆถ่ายรูปกับเงินเป็นปึกเป็นตั้งสุดท้ายเป็นไง รับเว็บพนันทำเว็บพนัน โกงกินบ้านโกงกินเมืองฉ้อโกงเป็นมิจฉาชีพเพราะนั้นสิ่งนี้ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยเว้ย สิ่งนี้ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย เนาะ แล้วถ้าถามว่าชีวิตเขาดีบนโซเชียลหลังมือถือเขาทำงานหนักแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนเรารู้ไหมเขาเอามันเอามาโชว์ทำไมก็ถูก คือบางคนทำงานหนักมากเลย แล้วชีวิตดีมากเลยแต่ไม่เคยโพสอะไรลงโซเชียลเลยเยอะแยะ เยอะแยะเนาะ ปรึกษาเจ๊เจ๊ก็เป็นแค่ผู้ส่งสารไม่ใช่ผู้สั่งสอนชีวิตที่เหลือเราเลือกเองครับถูกต้อง อันนี้ถูกเลยพี่ชอบเจ๊เป็นคนสื่อสารส่งสารพวกแกเจ๊ไม่สามารถสั่งสอนใครได้และไม่เคยคิดจะสั่งสอนใครด้วยในชีวิตเพราะนั้นไปเลือกเอาเอง หมดไฟอ่านหนังสือสอบมหาลัยครับเจ๊ เชื่อฉันนะพงศกร การเรียนมหาลัยหรือการเรียนมัธยมหรือการเรียนประถมเนี่ยแม่งง่ายที่สุดในชีวิตคนละ ง่ายที่สุดในชีวิตคนละเขาถึงได้เอาการเรียนประถมไว้ในช่วง6ปีถึง12ปีเอาการเรียนมัธยมไว้ในช่วง12ขวบถึง18ขวบเอาการเรียนมหาวิทยาลัยไว้ในช่วง18ขวบถึง22ขวบเพราะ มันง่ายที่สุดในชีวิตที่แกจะเจอได้แล้วหลังจาก22 23มาที่เหลือในชีวิตจริงละ จะทำงานจะเข้าสังคมจะปรับตัว จะรับผิดชอบชีวิตชีวิตตัวเองชีวิตครอบครัว ทุกอย่างหลังจากนี้ยากกว่าที่แกเจออยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าแกหมดไฟณเวลานี้ หลังจากนี้ขอให้แกโชคดี ตามนี้นะ เจ๊ครับผมเป็นหมอผ่าตัดสมองครับช่วงนี้คนไข้เยอะมากเหนื่อยมากผ่าตัดแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับแฟนก็มาบอกเลิกเพราะผมไม่มีเวลาให้ผมเศร้ามากครับขอกำลังใจหน่อยครับ คุณหมอแชมป์นะขออนุญาตเรียกคุณหมอแชมป์ก็แล้วกันนะ สิ่งที่คุณหมอทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณหมอเรียนมาหนักมากเพื่อการนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเจ๊ดำไม่รู้แต่เจ๊ดำเอาใจช่วยเพราะสิ่งที่คุณหมอทำอยู่มันคือการช่วยชีวิตคน มันคือการช่วย คนจากตายให้เป็นจากคนที่จะพิการให้ปกติจากคนที่จะมีอาการป่วยให้ไม่ป่วย เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณหมอทำอยู่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะ ส่วนเรื่องที่แฟนบอกไม่มีเวลาให้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปจัดการตัวเอง ในช่วงเวลาหลังจากนี้ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมพักผ่อนด้วยเพราะว่าสิ่งที่หมอทำอยู่เนี่ยมันต้องอาศัยสมองอาศัยความคิดอาศัย สภาพร่างกายที่มัน 100% เป็นอย่างน้อยหรือมากกว่านั้นเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่สิ่งที่คุณหมอทำอยู่มันจะส่งผลดีต่อคนไข้ของคุณหมอด้วยส่งผลดีต่ออาชีพการงานของคุณหมอ career path ส่งผลดีต่อ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นข้างหน้าคุณหมอเพราะนั้นเอาใจช่วยในทุกมิติเลยเพียงแต่ว่าเรื่องความรัก เจ๊ก็ยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ นะไม่งั้นป่านนี้ก็คงมีผัวไปแล้วล่ะนะ เพราะนั้นก็เอาใจช่วยขอพระเจ้าอวยพรเส้นทางของคุณหมอแล้วกันนะสิ่งที่คุณหมอทำอยู่ มันเจ๋งมากเว้ย สมัยเรียนนะครับผมเคยโดนเพื่อนบูลลี่เกี่ยวกับรูปลักษณ์จนวันนี้ความมั่นใจผมหายไปหมดเลยครับกลัวการเข้าสังคมเป็นปมที่แก้ไม่หายนะครับอยากลบความทรงจำช่วงนั้นออกทำไงดีครับ ถ้าแกอยากลบลบได้เลย ถ้าแกพิมพ์ไม่รู้นะฉันก็ไม่รู้ถ้าแกพิมพ์มาแบบนี้แปลว่าแก อาจจะใช้สิ่งนี้ เป็นข้ออ้างในการที่แกจะน้อยใจชีวิตน้อยใจรูปร่างหน้าตาตัวเองหรือไม่อยากเข้าสังคมไม่อยากเจอใครหรือเจอใครแล้วเขาไม่เป็นแบบที่เราคิดเราก็จะโทษว่าเป็นเพราะเนี่ยเราเคยโดนบูลลี่มาในวัยเด็ก ชีวิตแกเนี่ยผ่านวัยนั้นมาได้เนี่ยแม่งก็บุญแค่ไหนแล้วแม่งก็ดีแค่ไหนแล้ว มันบูลลี่เราตอน10ขวบปัจจุบันเรา30 20ปีแกจะไป stuck ไปติดอยู่กับสิ่งนั้นโดยที่อีก20ปีข้างหน้าจนถึงอายุ50แกอาจจะไม่ได้เจอใครอีกเลยโดยการที่แกยึดติดไอ้คำบูลลี่ของไอ้คนบ้าๆคนนึงไอ้เพื่อนที่มันไม่ใส่ใจเรา มันก็ไม่ work กับชีวิตนะต้องให้ความเป็นธรรมกับชีวิตตัวเองด้วย เนาะเพราะนั้นเลือกเอา เลือกเอา เจ๊ครับผมทำงานบริการเจอลูกค้าน่ารักตรงสเปคเลยครับแต่ที่ทำงานห้ามจีบลูกค้าครับแต่ถ้าไม่จีบอ่ะผมอาจจะไม่ได้เจอลูกค้าคนนี้อีกเป็นเจ๊จะทำไงครับ ลาออกดิวะ พิสูจน์รักไปเลยลาออกจีบผู้หญิง แล้วถ้าจีบไม่ติดก็ค่อยกลับไปสมัครใหม่ นี่เป็นไง สุดยอด ขอบคุณเจมากนะครับในวันที่ผมเจให้กำลังใจผมในวันที่เป็น depression เฮ้ยแกเป็นพายุเหรอวะ โอ้ แล้วลดมาเป็นไต้ฝุ่นยังหรือยังไง แล้วเข้าที่ไหนอะเข้าที่หมู่เกาะอะไรหรือเข้าที่อ่าวอะไร โอ้ เป็น depression เลยเหรอ น่ากลัวนะเนี่ย ลดระดับได้ลดนะเหลือมาเป็นไต้ฝุ่นเป็นพายุเล็กๆหมุนหมุนพายุลมบ้าหมูก็ได้หมุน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 แล้วก็หายไปเงี้ย ช่วยได้นะ จริงๆเชื่อฉันอย่าไปเป็นเลย depression อ่ะ มันอันตรายอันตรายต่อคนอื่นด้วย จริง <laughs> เห็นไหมจากจะซึมเศร้าทีนี้ไม่ซึมเศร้าแล้วโมโหแล้วทีนี้เห็นไหม จ้องจะหาคนกระทืบแล้วซึ่งไม่ใช่ฉันหรอกใช่ไหม <laughs> หยอกหยอก ผมดีขึ้นแล้วครับเลยอยากช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยการบริจาคสเต็มเซลล์เพื่อช่วยชีวิตคนอื่นครับรู้สึกตอบแทนชีวิตให้ได้มาได้คุ้มที่สุดเฉียบมากไม้นัด จะ30แล้วครับชีวิตยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับบ้านรถตังเก็บก็น้อยพี่ชินวัตรเจ๊บอกแบบนี้เจ๊ เพิ่งได้มาทำงานที่ตัวเองรักและเพิ่งจะเป็นหลักเป็นแหล่ง เมื่อประมาณ7 ปีนี่เอง เมื่อวัน7 ปีนี่เอง ก่อนหน้านั้นเป็นคนกระจอกเป็นคนทุเรศเป็นคนไม่รับผิดชอบเห็นแก่ตัว เอาแต่ใจตัวเอง ลำบากแม่ลำบากน้องมาตลอดเลย เพราะนั้นน่ะ ใครเป็นคนกำหนดว่า30ต้องมีทุกอย่าง ใครเป็นคนกำหนดว่า25ต้องมีอาชีพการงานที่มั่นคงใครเป็นคนกำหนดว่า40ต้องดูแลปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องได้ใครเป็นคนกำหนดว่า50คุณต้องมีครอบครัวที่อบอุ่นใครเป็นคนกำหนดว่า60ต้อง เกษียณต้องอยู่บ้านเฉยๆไม่มี เรากำหนดเราเองเพราะนั้นน่ะอย่าไปคิดจะ30 40 50 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตร30ใช่ไหม ชีวิตสนุกสนุกอย่างเดียวเลยชีวิตบอกให้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับเจ๊ดำติดตามตลอดครับคอนเทนต์เจ๊ดำสนุกทุกครั้งเวลาแมนยูแพ้อ้าวอีหมอ ตะกี้อุตส่าห์ให้กำลังใจมาบอกแมนยูแพ้แล้วมาสนุกอะไร ปลอแฟนนอนครับอย่าให้เจ๊พูดถึงสู้ๆครับรักครับ หยอกเล่นหยอกเล่น จริงไหมครับคนเรามี10 ปีได้7 ครั้งโอ้ ถึงหรือเปล่า ดูสภาพร่างกายตัวเองด้วยจะถึงหรือเปล่า ใช่ไหม เห็นด้วยครับอย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบกับคนอื่นครับทุกคนพื้นฐานต้นทุนชีวิตต่างกันสู้ๆครับ ขอบคุณพี่เทิดพงษ์ด้วยเจ๊คือพลังบวกผมเสมอรักเจ๊นะครับขอบคุณนะพี่นะ เจ๊ครับโดนไล่ออกก่อนวันเกิด5 วันตอนนี้มูฟออนไม่ได้ครับวันนี้วันเกิดขอกำลังใจหน่อยครับก็ เอาว่าสิ่งมันเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอแหละ แต่อาจจะไม่ได้ดีตอนนี้มันจะดีหลังจากนี้ อาจจะไม่ได้ดีในช่วงเวลานี้อาจจะดีช่วงเวลาอื่น แต่เชื่อฉัน อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วแม่งดีเสมอ เนาะเพราะนั้นก็เอาใจช่วย move on ให้ได้อยู่กับตัวเองเป็นกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันเกิดสำคัญที่สุดแข็งแรงเข้าไว้ ผมมีผู้หญิงบอกว่าชอบทั้งที่คุยกันได้ไม่กี่วันจริงๆผมก็ใจอ่อนแหละครับแต่ว่ามันเร็วแปลกๆเจ๊คิดว่าผมควรดูก่อนไหมครับควรดูก่อน ดูก่อนดูก่อนดูก่อนว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า ดูก่อนว่าเราหล่อเหมือนณเดชน์หรือเปล่า โอ้อันนี้ไม่ปรึกษาหรอกอันนี้อวดแล้วสุรชัย โอ้ยพ่อสเตฟานแหมพ่อคุยไม่กี่วันผู้หญิงชอบเลยแล้วก็มาบอกว่าเร็วแปลกๆงี้อู้ตายแล้วสุรชัย สุรชัย อวดอะอวดเพื่อนอะสุรชัยอะ <laughs> สุรชัยบอกกูไม่ได้พิมพ์หามึงเลยเจ๊ เจ๊ครับอีก2 ปีจะ30แล้วครับยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยครับบ้านรถที่ดินความรักรู้สึกกดดันตัวเองเห็นเพื่อนๆก็มีบ้านมีรถกันเวลาไปสังสรรค์ผมเห็นแล้วรู้สึกกดดันตัวเองครับ ไปกดดันทำไมแกรู้ได้ไงว่าเพื่อนที่เขามีบ้านมีรถเขามีความสุขกว่าแก แกรู้เปล่าเขามีบ้านมีรถเนี่ยสิ้นเดือนเขาต้องผ่อนบ้านหลังหนึ่งเนี่ยผ่อนเท่าไหร่ผ่อนรถคันหนึ่งเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ เพราะนั้นเนี่ยอย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากนักเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับตัวแกเองอะ ว่าวันนี้แกดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่าเดือนนี้แกดีกว่าเดือนที่แล้วไหม ปีนี้แกดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า อย่าไปเทียบกับชีวิตคนอื่นถ้าเทียบกับชีวิตคนอื่นนะยันตายแกก็มีความสุข ยันตายเลยเจ๊ดำยืนยันเลยเนี่ยบอกอีก2 ปี30เนี่ยยันแก50 60 70ยันพังงาบพังงาบจะตายเนี่ยแกยังไม่มีความสุขเลยถ้าแกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นอ่ะ เนาะ ขอบคุณพลังบวกนะครับผมจัดยามตาเขียวไป2 คนละถุยไม่ใช่ไปบวกเขาอย่างนั้นชอบพี่เจ๊พูดให้คิดทบทวนตัวเองพูดได้กระตุกจิตกระชากใจมากๆเลยครับดีมากนะ ผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ใช่เรื่องสนุกจริง อันนี้จริง ชอบเจ๊ดำมากค่ะเป็นตัวของตัวเองจริงใจให้เกียรติคนอื่นอันนี้สำคัญนะ พี่พาเมล่าเจ๊ดำถึงได้พูดตลอดในช่องของเราเนี่ยว่า ต้อง คิดต่างเห็นต่างได้เลยแต่ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เนาะ ผมอายุ21ครับที่ฝึกงานชวนทำงานแต่ผมเป็นคนไม่มั่นใจต้องทำไงให้มั่นใจครับ หนึ่งเลยเนี่ยเขาชวนแกแปลว่าเขาเห็นศักยภาพแก สองไม่มั่นใจ เรียนรู้ฝึกฝนให้มันเก่งขึ้นเดี๋ยวมันจะมั่นใจไปเองเพราะนั้นความมั่นใจไม่ได้เกิดจากการบอกเฮ้ย วันนี้ฉันจะมั่นใจไม่มีทาง แต่ความมั่นใจเกิดจากการทำซ้ำๆบ่อยๆฝึกฝนซ้ำๆอยู่กับสิ่งนั้นซ้ำๆ แล้วเดี๋ยวมันมั่นใจเองโดยที่แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกมั่นใจแล้วแต่มันจะแสดงออกไปด้วยผลงานของเรา ตกลงเราโฟกัสที่อะไรล่ะถ้าที่ตัวเองเราจะสนใจคนอื่นทำไมถูกต้อง ในมุมนี้เจ๊บอกว่าถ้าเราจะสนใจคนอื่นเนี่ยสนใจว่าเขามีวิธีการยังไงเขาถึงสำเร็จ เขาทำยังไงเขาถึงไปได้ไกล เขาเจออะไรเขามีแนวทางยังไงเขาถึงต่อยอดสิ่งที่เขามีได้ในเมื่อต้นทุนเราต้นทุนเขาเฮ้ยไม่ต่างกันนี่หว่า เราดูสิ่งนั้นแล้วมาปรับใช้กับตัวเองมันจะช่วยได้แต่ถ้าไปมองว่าโอ้ย ฉันจะ30แล้วไอ้นั่น30แล้วโอ้โหมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่ดีกินหรูอยู่สบาย อย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตายอย่างเงี้ยนะถ้าคิดอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตาย ชีวิตเจ๊หลายคนคงอิจฉานะครับได้ทำงานที่ชอบงานที่ใช่มันหายากนะครับใครจะทำแบบนี้ได้ ถ้ามองในมุมนั้นไม่มีปัญหาเลยพี่แต่ว่าอย่าอิจฉาเจ๊เลยกว่าเจ๊จะมีวินนี้ได้มันไม่ใช่แบบ ไม่ได้แบบง่ายแบบที่หลายๆคนคิดไม่ได้ง่ายแบบที่เขาว่ากัน ไม่ได้ง่ายแบบที่เขาลือกัน ทุกอย่างผ่านประสบการณ์ผ่านความผิดหวังผ่านช่วงเวลาที่เจ็บช้ำผ่านช่วงเวลาที่กระจอกงอกง่อยเห็นแก่ตัวไม่รับผิดชอบ ผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาหมดแล้วกว่าจะมีวันนี้ได้แล้วพอมีวันนี้ได้ เจ๊ก็ ไม่ทิ้งโอกาสแล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดในทุกงานที่รับมอบหมายหรืองานตัวเองหรืออะไรก็ตามเนี่ย นั่นคือสิ่งที่เจ๊บอกทุกคนตลอดว่า มีอะไรทำซะทำให้มันดี สำเร็จไม่สำเร็จอีกเรื่องนึง เนาะตามนี้เจ๊ครับเลิกกับแฟนมา5 เดือนยัง move on ไม่ได้เลยครับปรึกษาใครเขามองไร้สาระหมดเลย มันไม่มีอะไรเป็นเรื่องไร้สาระหรอกในชีวิตแกคิดว่าคนที่เล่นไอ้เนี่ย ไอ้ ที่หมุนๆน่ะ แล้วเขาแข่งกันชิงแชมป์โลกอ่ะแกคิดว่านี่ไร้สาระไหม หรือแกคิดว่าการที่ทีดีคีนกดจอยแล้วเล่น FC Online แล้วคว้าแชมป์โลกแกคิดว่าไร้สาระไหม แกคิดว่าที่ตอนนี้กรุงเทพแม่งเป็นถนนเป็นหลุมเนี่ยและทีมงานของกทมของหน่วยนั้นหน่วยนี้กำลังทำให้หลุมเนี้ยมันฟูขึ้นมาเป็นถนนเหมือนเดิมไร้สาระไหม บนโลกนี้ไม่มีอะไรไร้สาระ แต่อยู่ที่ว่าแกคุยกับใคร แค่นี้เองเพราะนั้นน่ะปรึกษาใครพูดคุยกับใครดูคนที่คุยกับเรา เนาะเขาอาจจะแนะนำเราได้ดีกว่าเนาะ ถ้าสมมุติเลือกไปอยู่ประเทศหนึ่งถาวรจะอยากไปประเทศอะไรเหรอครับไม่อยากไปอยากอยู่ประเทศไทย เจ๊จะบอกให้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดีที่สุดแล้วจากคนที่ ไม่เคยไปเมืองนอกมาก่อนเลยในช่วง20ปีที่ผ่านมา แต่ในช่วง7ปีที่ผ่านมาได้ไปมาตอนนี้ เป็น10ประเทศแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านเราอ่ะไม่รู้สิ คนไทยน่ารักเมืองไทยน่าอยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตสุขสบายตามอัตภาพอ่ะเนาะ เพราะนั้นเนี่ย แล้วแต่มุมมองนะแต่สำหรับเจ๊ว่าเมืองไทยเนี่ยดีที่สุดแล้ว